ป่าลึกแห่งนี้มีความลับซ่อนอยู่ ว่ากันว่ามีนางไม้อาศัยอยู่ เราไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง เฮ้ย รอยเท้าอะไรวะเนี่ย ใหญ่ชะมัด เสียงเพื่อนร่วมทางดังขึ้น เราก้มลงมองรอยเท้าประหลาด มันใหญ่และลึกมาก ราวกับเป็นรอยเท้าของสัตว์ร้ายในตำนาน เราตัดสินใจตามรอยไป บรรยากาศเริ่มวังเวง เสียงนกร้องโหยหวนดังขึ้นเป็นระยะระยะ ระวังตัวกันหน่อยนะ เหมือนมีใครกำลังจับตาดูเราอยู่ เราเตือน ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะ เราหันไปมอง พบร่างเงาตะคุ่มคุ่มๆหายเข้าไปในพุ่มไม้ เห็นไหม บอกแล้วว่ามีอะไรแปลกๆ เพื่อนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราเดินหน้าต่ออย่างระมัดระวัง จนกระทั่งมาถึงน้ำตกขนาดใหญ่ เบื้องหน้านั้น นี่มัน ภาพที่เห็นทำเอาเราแทบไม่เชื่อสายตา นางไม้ตนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ใต้แสงจันทร์ นางไม้หันมามองเราด้วยสายตาตกใจ ก่อนจะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันน่าตื่นเต้นของการผจญภัยครั้งนี้ พิสูจน์แล้วว่าตำนานบางครั้งก็เป็นเรื่องจริง